สบายดีจาน
โอ้สบายดีจ้ะ
สบาย เพื่อนยังไงดิคือว่างแท้
ว้าย มันตลก
เออ
เกลียวมาสิดอก
เอาแล้ว สบายดีเด้อสบายดีโหเราน้อง อืม
เกลียวสิมาสิดอก
อ่าแบบมาทักทายอันนี้มันนั่งได้เบิดบ่อยู่แถวนี้
นั่งไหนเบิด
เขาไปซื้ออยู่พุ่นแล้วเขามานั่งนี่ได้แม่นบ่
ได้เบิด
โอ้นี่กำลังซุ่มแซวกินเข่าวกันนะทุกคนเข่าช่วง
ปลาแดกเขานัวนะ
เป็นไง
ปลาแดกนัว
กินได้วะล่ะคือมาสั่งอย่างอื่นนี่
ได้ ได้ได้ ประมาณนั้น
สบายดีสบายดีทุกคน เอาทุกคนวันนี้บ่ได้ก็แวะทางทักทายหมู่คู่เนาะแม่นเนาะกะ บ่ฮู้บ่แน่ใจว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกอยู่หรือบ่นะทุกคนนะตอนนี้บ่ มาหาเพิ่นกะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเพิ่นจักหน่อยนะทุกคนเอาก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพอแล้วพบพ่อครับพอแล้วปลาไหลก่อนนะทุกคน สบายดีจาน
โอ้สบายดีจ้ะ
สบาย เพื่อนยังไงดิคือว่างแท้เอ
ว้าย มันตลก
อ
เกลียวมาสิดอก
เอาแล้ว สบายดีเด้อสบายดีโหเราน้อง อืม
เกลียวสิมาสิดอก
อ่าแบบมาทักทายอันนี้มันนั่งได้เบิดบ่อยู่แถวนี้
นั่งไหนเบิด
เขาไปซื้ออยู่พุ่นแล้วเขามานั่งนี่ได้แม่นบ่
ได้เบิด
โอ้ได้เบิดบ่ มื้อนี้พาน้องๆเพิ่นมาเด้
ไทย
ช่วงสาวจงสาวจีนหลายๆคนมามาดิ
อ๋อมาอะไร
ที่พาเขาจะไปเที่ยวนะมา
อ่าไปเที่ยวที่ไหน
ผู้สวนสวน
เออ
เดี๋ยวให้น้องเขามานั่งนี่แล้วกัน
โอ้ก็แม่นก็แม่นบ่เห็นงานเห็นหยังก็ไปนำอยู่
อืม
หาเที่ยว
อันนี้นะครับผม
<laughs>
พี่พี่ก่อนเขาเจอกันจากเดือนแล้วก็เขาฮอดเดือนบ่บ่ฮอดดอกเนาะประมาณเดือนเกือบเดือนเนี่ยแหละ
เออ ประมาณเดือนน่ะ
นะทุกคนนะ
ประมาณเดือน
วันนี้ก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนแล้วก็พาน้องๆแวะมากินข้าวอยู่นี่แหละแล้วก็จะเดินทางไป สวนสาธารณะของประเทศไทยนะทุกคนนะทุกคนบอกว่าหลายเดียวเขาค่อยมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ นี่เขากะ มาพ่อหมู่ไปที่เรียบร้อยแล้วกะพาน้องๆสามคนนะทุกคนมาเที่ยวมานี่ ถือโอกาสนี้พาเพื่อนมาเที่ยวและตอนนี้เขากำลังหา
หลายปีเลยได้บ่
กับข้าวให้น้องๆ
อยู่ไกลบ่เห็นงานอยู่ไกลบ่
กินนะทุกคนนะ
ฮะ
เห็นงานอยู่ไกลบ่
<laughs>
อยู่จรัญเออแถวจรัญนั่งรถมาไกลจักบาท
ตาย
นี่ให้น้องละสั่งเอาเลย
ตำทอดปูไทย
ตำแมงตำมั่วตำซั่วตำหยังสั่งได้เลย ฮะ
ตำป่าหรือตำปูปลาร้า
เอาเลยเอาเลยอยากแบบใดสั่งเอา ว้าวโอ้โห สุดยอดอะไรเนี่ย
หยุดได้มื้อนี้เนาะวันอาทิตย์
นัดให้ก็อีกคนนึง
เห็นงานมื้อเดียวกันเนาะ
เดี๋ยว
เห็นงานมื้อเดียวกันเบิดโอ้
นี่สาวสวย
สบายเนาะ
นี่อะไรเอาคนมาเป็นนางเอกได้ สาวสวย สาวลาว
กินนำกัน
เป็นจังไดมื้อนี้ขายดีบ่ จาน
บ่บ่ปานใด
ฮะ
บ่ปานใด
บ่ปานใดบ่เศรษฐกิจช่วงนี้เนาะ
เศรษฐกิจช่วงนี้บ่ปานใด
บ่อยากมันบ่ค่อยดีเนาะ เฮ็ดหยังคือกันแน่
แต่เก่าขายดี
คือกันหมดเดี๋ยวนี้บ่ค่อยปานใด
นอกจากโรงงานโรงหยัง โรงงานมันอยู่มันคงเลยแต่นี่ที่ตอนไหน
จานหำดิ จานหำเขาหยุดสิบห้ามื้อออกเลย
ไม่หรอกไปทางไหน
กำลัง เธอว่าเธอจะไปอยู่บางใหญ่ เขาบางใหญ่ อ้าวไกล พี่ใหญ่อายฉัน
ทั้งเบิ่ง
อายฉัน
ทั้งเบิ่งเงินนะคนหลายหลายเดือนกันกับวันอาทิตย์ที่ลาครับแต่จะไปหาหลอกอยู่น้ำ
เออนัดกันได้มีปัญหา หาหลิมสวนดิ
แม่
หานอน
บ่ได้ไปยังบ่ได้ไปเลยมา
หาผ่อนคลาย
อันนี้หลายๆคนก็คือสิเห็นแล้วแหละ ออกไปหลายที่แล้วคนนี้ แต่ว่าน้องสาวหลานนี่ไม่เคยเห็นจ้าเนี่ย สองคนนี่ วันนี้ถือโอกาสพาน้องๆเที่ยว
มาที่ไหน
ไปสวน
เออสวนหยัง
สวนเบญกิติ
เจ้าเจ้าเคยไปอันนั้นแล้ว
สวนเบญ
เจ้าเคยไปอยู่บ่
บ่นะยังบ่ได้ไปจ้ะไปแต่สยามพารากอนไปกินไปยัง
จะหยุดเมื่อใด
บ่ค่อยมีวันหยุดหรอกหยุดบ่ได้เงินก็เลยบ่ได้หยุด
อ๋อแม่
งานมันก็บ่ได้พอเมื่อยมานั่งมันบ่ได้ขายบ่ได้ขายพอมันไหน งานโรงงานก็สบายได้มีวันหยุดเนาะ
มา
มีวันหยุดมีงานโรงงาน
เพราะมันนั่นแหละ
เอ้าก็ก็ใคร
ถามว่าสบายบ่มันก็
ก็ได้เงินได้
มันเมื่อยนี่
แม่เนาะ
งานโรงงานเมื่อยนี่
อืม โรงงาน คือว่าแล้ว
มันบ่ค่อยได้อันนี้มันเฮ็ดตามระเบียบเออตามมุงตามระเบียบเลย
ตาม
อันนี้ยังมี ออเดอร์โมมี่เขาก็ยังได้อยู่ได้ผักเลยเขาโพหนากับเสาแก่บ่ได้ให้ดิของโมมี่ออเดอร์เนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
แต่อันนั้นมันมีตลอดดิ
มีเห็นตลอดเด้
แม่น
เปิดเครื่องมาเห็นเนาะ
ต้องเฮ็ดตลอด พาน้องสาวมาเที่ยวนะกันนะ วันนี้กะสิพาน้องๆเพื่อนมา กินข้าวอยู่ดีนะทุกคนก่อนเขาจะเดินทางไป มุ่งเข้าสู่ไอ้ สวนลุมพินีนะทุกคนนะจะ
จากไปไกลบ่
นะประมาณจักห้วย สี่หาสถานีผมอยาก แต่ที่พาไปไปเบิ่งสะพานนี่ยังก็สะพานเล็กนะของโค้ง
สะพานเล็ก
เออ ที่มันเป็นของโค้งไงดิ อยู่แยกสาทรแยกยัง
ตอนประมาณจักโมงหาโมงบ่คะ
อ่ะ
หาหกโมงบ่
หาว่าอยากไปเขาอย่างไป
เนาะ
มันจะได้บรรยากาศแบบ
บรรยากาศ
ขึ้นไป
จะบ่แดดเนาะอะ
สะพานแม่นขึ้นสะพานแบบมันจะได้ถ่ายรูปได้ไง
ก็เป็นละ
เดี๋ยวนอกลาไปอีกสี่ฮ้อนแดดอยากเมื่อก่อนอีก <laughs> เนาะทุกคนวันนี้พาสาวลาวสามสาว มาเที่ยวมาหลอก
สั่งตำยังปูปลาร้าบ่
สร้างไว้แล้วบ่โอเค
ปลาร้าอะไร
อันนี้ห่อจักบาทนะ
เอาตำ
สิบบาทเอาเลยเอาเอาเบิดนี่เลย
หมูยอ
ไอ้ห่อหนึ่งเลย
ตำหมูยอ
สี่ห่อพอดี
ตำหมูยอ
อะไรก็เอาไปเลย ตำอันเดียวบ่อย่างเดียวบ่ อย่างอื่นดิ
เดี๋ยวซื้อละซื้อตำหมูยอ ก็กี่ตำยัง เอาไปยังอยู่ ตำหมูยอ
เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสี่ห่อ
เอาไปเลยเนี่ยเอาสักสามสี่อันก็ได้อันละเท่าไหร่เนี่ยอันละสิบบาทหรือยี่สิบบาท
อันละยี่สิบห้า
นี่นะทุกคนนะ
เอาสองก็พอละเดี๋ยว
เอาทุกคนขออนุญาตสั่งของซะก่อนเดี๋ยวเวลากินเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งทุกคนนะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะกันนะทุกคนนะประมาณนี้คนตอนนี้กำลังสิกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอานี่อันหนึ่งเนาะ
เขาจะมากินข้าวกันอยู่นี่แล้วก็ค่อยไปต่อนะทุกคน ค่อยไปหาลิ้นต่อ
เอาทิชชู่
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างจัดนี่ยังนะ
ทิชชู่ไว้เซ็ต
อ๋อ เอาลงมือเลยอ่ะ
กินกินกินหากระยาเลย
กินข้าวแล้วบ่
อ้าวบ่กินหากะยากะยากินน้ำกัน
กินน้ำกันแล้ว
เออ
ลงมือลงมือ โอ้มีแต่ตำเนาะ
พ่อบ่เข่าพ่อบ่
พอเลยบ่ได้จะกินพอบ่ได้กินเลย
ฮะ
พอแล้วพอแล้วบ่ได้กินข้าวนะ
อ๋อ
กินแน
กินกินกิน
พ่อบ่เข่าเขาบอกว่าไปเอาอีกดิ
่ พอพอ
พอแล้ว
ร้านแถวนี้มีอยู่หรอก นี่นะทุกคนนะ
ให้ไปกินข้าวแล้วไหนว่าเลยนะ
ตอนนี้กำลังซุ่มแซวกินเข่ากันนะทุกคน
กิน
อืม
เข่าช่วง
อืมปลาแดกเขานัวนะ
มา
เป็นไง
ปลาแดกงู
ระวังแล้ว อืม
กินได้วะล่ะคือมาสั่งอย่างอื่นนี่
ได้ ได้ได้ ประมาณนั้น แค่จะไหนก็ได้เนาะ
อ่าอาจารย์นะ
โอ้โหเก็บไว้เก็บไว้
เอาไปเอาไปไป
เก็บไว้นะ
โอ้
โอ้ยเก็บไว้แล้วนะ บ่บ่ยากหรอก
โอ้ย
เอาไว้ใส่มันนี่เนาะ
เออวางแล้วนะเฮ้ย
แนวไหนเนาะ
แล้วเก็บไอ้
เอาทุกคนอ่ะอ่า
เก็บไว้เก็บไว้เพื่อเดินทางมันไกลเลย ห่างไปนี่มันง่าย
โอ้โห เอาทุกคนกินแซ่บบ่น้องหลาแซ่บบ่ แซ่บหลายบ่ แซ่บกับตำเองบ่หรือว่าตำเองแซ่บกว่า
ทำเอง
<laughs> ตำเองแซ่บเองเนาะ
ทำเองใช่ไหม
นี่นะครับสามสาว ตอนนี้ก็อยู่ในกินเข่าแล้วทุกคนนะ
อืม
แล้วก็นี่
อืม
ผู้ใหญ่ใจดี เงิน นี่มากินข้าวกันแซ่บๆ
ไม่แดกรู้เหรอ
มีโอกาสบ่ได้เห็นกันโดนแล้วบ่นี่
อืมเฮ้ยมันต้อง
กับน้องเพิ่นนี่
เมื่อมันต้องไผก็บ่เห็นบ่
อืมเฮาเห็นเจ้า
แม่นหรออ๋อบ่ได้เห็นเลย
แต่เฮาบ่ได้ขึ้นไปเล่นมันเนื้อ
เอออย่างพอ
เต็มที่แล้วเนาะเจ้าเนาะ
ก็บ่เต็มที่ดอกนอกก่อน กินกับซุ่มเนี่ยนายแก้วนายตัวจะเพิ่นละนายบุญเนี่ย มาเป็นโมเฮง หลักนี้ปลาเขาก่อนบ่ไหว
รู้ว่ากินเบียร์บ่ได้หรอก
กินได้กับบ่ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่กิน
ไข่
มันก็กิน
เอาจานไข่เอาไว้
อืมกินแล้ว
ยามบุญบ้านจะบ่เมือ
ง่ายนะ
กินไปคุยกันไปนะทุกคนนะ
อืมตั้งไว้
เอาแบบง่ายๆนะ เห็นเบอร์ทุกคน
สบายวันเสาร์อาทิตย์นี่
ทำไม่ได้ทำอยู่ไหน
ไปเที่ยว
ไหน เห็น เลยแล้วบ่ต้องอายหรอก บ่ต้องอายกล้องหรอก
อย่าทำยังไงเนาะ
อ่ะ
อืมทำงานหมดเยอะกันหลายคนบอก ม่วนเนาะไม่ได้ คนบ้านเดียว
เขาก็มาเขาก็หากับลงมาเห็นโดยทุกคน
ไม่หรอก รถเขาหลักไปจะมารถ
รถยังมาใส่
เออ รถจัก
รัสเซีย
อยู่ใส่น่ะอยู่บ้าน
บ้าน
ลุงจันทร์ไม่เอาไป
ไปเอาไป
ลุงจันทร์
ฮะ
จานเอารถไป
ของใจค่ะ
เอากูฮู้
โอ้ได้เห็นอยู่อ่ะ
บอกไว้
แซ่บมากอยู่คนน่ะ
เอา
เห็นอยู่อ่ะนึกว่ายืมหมดแล้วไปเลย
โอ้เอาไว้ในให้คนนี้
เป็นไรจะบัน เป็นไรจะบัน
เวโตเลย
เห็นไหม
เอ้า เทิงอยู่บ่
เขาเอาไว้ในให้ตลอดตลอดเลยเนาะ
ตำหมูยอน่ะ เทิงบ่มา บ่
ใจหนุ่มมาเหรอ
เอาได้เผาแล้วนะเงียบเลยวะ อ่า
กินโทรศัพท์เบิ่งโทรศัพท์โอ้โห
อ่าทุกคนตอนนี้กะ เห็นเลยเลยนางแชทมาแล้วอยู่ไหนก็เหตุการณ์เนี่ย
เออ
เห็นว่าขายทุลงทุเรียนอย่าง
กลัวแล้ว
มันชื่อซอยเนี่ย สั่งซอยเลยเราโอ้ยว่าไปกินทุเรียนได้ป่ะ
อืมบ่มากกว่าต้อง มากทุเรียนเนาะ
บ่ค่อยได้กินนี่ แต่ว่ากินได้อยู่แต่บ่ค่อยได้กิน
กลัวแล้วจะพามาให้กินด้วยเจ้าของบ่อนั้น ให้เขาเจ้าขายได้หลายคนเขาเจ้าหาก็ขายไม่อยากสอกเขาเจ้า
อืม
ผัวเรา ไปอยู่น้ำผัวเราผัวเราเห็นจะกินนะ นั่งกินถ้าไปเจ้าของเราดีเลยผัว ผัวนางโยมหับดี คนไทยเลย คนน่ะก็ยกได้แล้ว เราคือกันนะครับพ่อคอยคำไม่ใช้ก็ไพ่คือกัน บ่บ่ย่านไผเอาเปรียบไผเอาเปรียบก็ยาก ขอมีหน้าที่เฮ็ดเฮ็ด
เอาบ่เงินอยู่ไสอ่ะ
เงินอยู่อยู่แต่ว่าอยู่บางบอนเนาะเขียนอยู่บางบอน เอกชัยคือว่าเงินน่ะ
นี่แล้วนี่แล้วเนาะ
อืม
ก็บ่ไกลหรอกบางบอนไปนั่งรถไปก็แป๊บเดียวอืมบ่ไกล
ไปบ้างเนอะ
เขาบอกว่า นั่งรถไปแป๊บเดียวนั่งรถรถเมล์ผ่านหลายแต่บางบอน
ช่วงนั้นนี่เจ้าบ่ได้ขายบ่ได้หยังบ่
ไข่
คือมันอันนั้นแห้งๆไข่
ไข่บ่ อืม
อืมภูมิต้านทานดี
อยู่ไหน ไม่แต่กระเพาะครับอย่างเดียว อ๋อ
มื้อใดมันสิเช้าเจ้านะ
บ่ ยังอี
เออเมื่อเช้าแต่ว่า
อืมไปเรื่อยๆเออ
ว่าให้ระบบความถ่ายมันดีมันบ่เป็นหยัง นี่ก็เป็นยังไงก็บอก เดี๋ยวต้องกินผักหลายๆ
อืม
อืม
กินอยู่เหรอเฮ้ยมัน
กินข้าวให้ตรงเวลา
พักกระหลอกกระลำอืมก็ได้เขาตรงเวลาแต่มันบ่ตรงหรอก ตื่นสาย
มา
ของอาจารย์ให้ทำที่นอน ของให้ที่ปุ๊บที่ปุ๊บทำที่นอน เฮ็ดหมูก็พอกินเนาะ
อืมนัว
เพราะว่า
เฮ็ดงานไปโดนๆก่อนเดี๋ยวสิหาผู้ยุดวันอาทิตย์ที่ที่ให้พาไปหาเลาะ
อันนี้ก็นัวอันนี้ก็นัว
ไอ้ไอ้บ่มีหยัง
บ่ยาก ให้เฮ็ดงานไปก่อนก่อน เศรษฐกิจมันจะแนวใดไปเรื่อยๆ
แม่ เออพอบอกเบิด
บ่บ่เขาบ่บ่เดี๋ยวไป
พอ
แถวนี้มีบ่ว่าร้าน
พอพอ
ก็อยากชุดหลายช่วงนี้
ยันบ่เบิดนะติ
เลือกคนยืดหลายบ่เดี๋ยว
เอาก็พูดยัง
เศรษฐกิจบ่ดีแล้ว
มันอดีตเขายุดเด้ เออมาสอบว่าไทยเขายุด
อืม
อืม
ทำหมูยอใช่ไหมเพราะประกันเนาะ
อืม เอาเราขายผู้เดียวบ่อาย
ไอ้
คนลาวหรือคนไทย
ไม่ใช่อะไรนะ
อืม
สะสมตามนี้
อืม
ยังว่าอย่าคือคนลาวเบิ่งไปมาอืม
คือคนลาว แต่เราบ่เว้าลาว
แม่
เยอะเลย
เอาทุกคนประมาณนี้นะครับนะไปเนาะ
เหมือนเดิม
อ้าวคือว่าเราเว้าลาว
ขออนุญาตกินเขากันเนาะ
กินแล้วเว้าลาว
ทุกคนบ๊ายบายนะ
เหมือนเดิมขายก็ยัง
บ๊ายบายน้องลาบ๊ายบายเออ
อ่า
กินเขาก่อนทุกคนเลย
อืม
ไม่ได้จาน คักว่าไปดิ
เฮ็ด
อ่าพี่น้องนะ มาแล้วครับน้องๆก็
นี่นะ
ขอจบเพียงตอนนี้ก็แล้วกันเจอกัน อี พี ถัดไปทุกคนนะว่าอย่าลืมติดตามไปนะทุกคนบ่าวเนี้ยจะพา
ไอ้เฮายังทำ
น้องๆเพิ่นไปฮอดใสนะทุกคนไปไหนนะ คลิปนี้วันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย